แต่ใดๆเชื่อหนูนะคะ พระที่ดีที่สุดคือพระธรรม เราเป็นฆราวาสให้เป็นรัตนอุบาสก เราสามารถศึกษาข้ออรรถข้อธรรมวิธีการแก้ปัญหาดับทุกข์ได้ด้วยตัวเราเองได้ โดยที่ไม่ต้องให้พระเป็นเดอะแบกในทุกเรื่อง ทุกวันนี้สังคมพุทธในเมืองไทยคือมันให้พระเป็นเดอะแบกพระเป็นทุกอย่างของมัน เวลาพอพระทำตัวไม่ดีมันก็ศรัทธามันก็สลายไปหมดไม่ถูกเราก็ต้องมีศรัทธาส่วนหนึ่งในตัวเรา ที่ต่อให้ถ้าเสาหนึ่งมันพังหรือมันเอียงก็คือเสาที่เป็นภิกษุมันเอียงมันพังเรายังมีเสาที่เป็นธรรมะในการที่เราจะพิงได้อิงได้ศรัทธาเราก็ยังอยู่ได้ในพระรัตนตรัยนี่ไม่ต้องไปคิดเยอะกราบเรากราบด้วยใจบริสุทธิ์เรากราบพระในสัญลักษณ์ที่ท่านห่มผ้าเหลืองที่เป็นธงชัยของพระอรหันต์เรากราบผ้าเหลืองที่เป็นธงชัยของพระอรหันต์เรากราบด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าท่านเป็นตัวแทนแต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้ว่าท่านปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบเราก็อย่าไปสนับสนุนเท่านั้นเองอย่าไปศรัทธาอย่าไปศรัทธาแต่ว่าไม่ต้องไปตะกิดตะขวงใจอ่ะคือเราเป็นคนพุทธเราก็ทำหน้าที่แค่นั้นเองคืออยากเตือนคนพุทธว่าให้เราทำหน้าที่เราในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาอย่าให้ความประพฤติไม่ดีของพระบางรูปทำให้เราคลอนแคลนแค่นั้นเองทำหน้าที่ของเราเราเป็นอุบาสกเราก็ต้องทำหน้าที่ด้วยทำหน้าที่ไปอุปถัมภ์บำรุงไปแยกดีแยกเลวเป็นเคสๆไปอย่าไปเหมารวมหรืออย่าไปเสื่อมศรัทธาในศาสนาเพียงเพราะพฤติกรรมของพระไม่ดีบางรูป